สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ช่องของเรากลับมาอีกแล้วค่ะ จะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงน้องภาริตาแห่งวง Babymonster นะคะ ที่เรียกได้ว่า ภาริตาเนี่ยนะคะติดเทรนด์อันดับนะคะ คนที่แบบว่ามีแฟนคลับอยู่เยอะมากๆนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเลย เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Babymonster นั่นเองนะคะ และด้วยเสียงของเธอที่ทรงพลังไพเราะแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยนะคะ ชวนให้แบบหลงไหลมากๆเลยนะคะทำให้ ตอนนี้ฐานแฟนคลับของน้องแพรภาริตานะคะ ตัวแทนสาวสวยแห่งประเทศไทยในวง Babymonster เนี่ยขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ น้องแพรภาริตาเนี่ยได้ติดโผค่ะ TC Calendar นะคะ The Most Beautiful Face หรือว่าเป็นผู้หญิงหน้าสวยประจำปี 2024 คือเป็นน้องใหม่ไฟแรงเลยนะคะ เป็นอันดับที่ตอนนี้อยู่ที่อันดับประมาณที่ 16 นะคะ คือเรียกได้ว่าจากกรณีนะคะ กระแสที่แบบแฟนคลับเนี่ยนะคะ เข้ามาแบบ พูดถึงนะคะน้องค่ะ โดยที่ตั้งแต่น้องก่อนเข้าวง Babymonster เนี่ย นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาไปหลายรอบแล้วนะคะ โดยที่คนแรกเลยที่แบบตาถึงสุดๆเลยเนี่ย นั่นก็คือป๋าหยางแห่งค่าย YG นั่นเองนะคะ ที่บอกว่าภาริตาเนี่ยหน้าสวยเหมือนกับเจ้าหญิงดิสนีย์เลยนะคะ จนทำให้ทุกๆวันนี้เนี่ยคนรู้จักน้องแพรภาริตาในฉายาของเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ คือ นอกจากหน้าตาที่จิ้มลิ้มน่ารักแล้วเนี่ยนะคะ น้องแพรยังมีบุคลิกที่คล้ายๆกับเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ ก็คือเวลาเธอย่างกายเธอเดินหรือทำท่าอะไรแบบนี้มันน่ารักไปหมดเลยนะคะทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของป๋าหยางนั่นเองค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าท่าทีการเดินหรือการเต้นของเธอเนี่ยมันสง่างามมากๆนะคะ จนทำให้ เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะคะที่มีอยู่ทั่วมุมโลกเนี่ยพร้อมใจกันตั้งฉายาให้เธอว่าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าหญิงนะคะของวง Babymonster เลยค่ะแล้วก็เรียกได้ว่านะคะ บรรดาเหล่า สมาชิก member ในวงทั้ง 7 คนเนี่ยก็มีความสวยที่แตกต่างกัน แล้วก็ความสามารถที่ล้นเหลือนะคะแบบหลายๆทุกคนก็จะมีความสามารถแบบหลายๆด้านนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวงที่มีอะไรให้ติดตามแน่นอนค่ะ แล้วก็เราไปดูนะคะคอมเมนต์นะคะความคิดเห็นของเหล่าบรรดาแฟนคลับกันนะคะ บางคนก็บอกว่าน้องเนี่ย น่าจะเป็นนางเอกซีรีส์ได้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าสวยมากๆ บางคนก็บอกว่าโดยรวมหรือบุคลิกภาพน้องไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งการพูดการเคลื่อนไหวเนี่ยมันดูสง่างามมากๆเลย น่าจะไปเล่นเป็นเจ้าหญิงสักเรื่องนึงนะ อะไรประมาณนี้นะคะ หลายๆคนก็บอกว่าน้องเนี่ย มีเสน่ห์ตั้งแต่เปิดตัววงใหม่ๆละ คือทุกคนเนี่ยสะดุดตานะคะ น้องแพรภาริตามากๆ ซึ่งเธอเนี่ยมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ที่แบบเหมือนไม่ต้องปรุงแต่งอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็บอกว่าหน้าน้องเนี่ยดูออร่า แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ คือสวยสมวัยอะไรแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบดูน้องเนี่ยนะคะ เหมือนราชนิกูลมากๆค่ะ ดูสวยดูแพงนะคะ บางคนก็บอกว่าปักเมนมาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์เลย เพราะว่าเธอเนี่ยมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ มองยังไงก็ไม่เบื่อ แฟนคลับบางคนเขาก็บอกว่าน้องแพรเนี่ยเป็นคนที่เวลาพูดไปแล้วเนี่ยจะยิ้มไปนะคะ หัวเราะไปด้วยคือน่ารักมากๆ เวลาที่ได้ดูการสัมภาษณ์ของน้องแล้วเนี่ยนะคะ มันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ หลายคนเนี่ยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบ คือ ตัวจริงเนี่ยนะคะ ก็คือเคยมีคนเคยเห็นน้องที่ประเทศไทยด้วยนะคะ มากับคุณแม่ค่ะ ตัวจริงนี่คือสวยมากออร่ามากๆนะคะ เหมือนนางฟ้าเดินออกมาจากเทพนิยายอะไรประมาณนั้นเลย ไม่เกินจริงนะคะ อะไรแบบนี้ หลายๆคนก็บอกว่า น้องเนี่ยนะคะ สวย feel เหมือนยุนอานะคะ SNSD ค่ะ คือแบบหน้าไม่ได้เหมือนกันหรอกค่ะ แต่ว่า type ความสวย ความละมุนความหวานเนี่ยเหมือนกันนะคะ กับยุนอาอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือแบบ เป็นคอมเมนต์นะคะ บางส่วนของแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ แล้วก็ เราเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นความโดดเด่นแล้วก็ความสามารถของน้องแพรภาริตาเนี่ยในการแสดงสดบนเวทีด้วยนะคะ ที่น้องทำได้ดีมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าพลังเสียงของน้องเนี่ยทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยใจฟูไปเลยนะคะ การแสดงสดก็ดีค่ะ แล้วก็บุคลิกท่าทางก็ดี แล้วก็หน้าตาที่สะสวยของเธอเนี่ยทำให้แฟนคลับเนี่ยพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องแพรภาริตานะคะ ตัวแทนสาวสวยของประเทศไทยอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวง Babymonster ด้วยนะคะ ฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ